ครับวันนี้เรามาเขียนค่าวปี๋ใหม่เมืองห้าเจ็ดต่อนะครับ วันนี้ก็มาถึงบทที่สิบสี่แล้วนะครับ ได้ไปสิบสามบทแล้วนะครับ เรามาปริวรรตเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับ บทที่สิบสี่นะครับ บทที่สิบสี่ การปริวรรตครั้งนี้ก็ใช้แบบ แบบที่สามนะครับ แบบที่สามก็คือ การเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับตามสำเนียงกำอู้นะครับ บ่เกี่ยวกับ แบบสองนะครับก็คือเทียบ อักษรเป็นตัวเป็นตัวมาเขียนมาใจนะครับ แบบที่สามนี่คือเอาภาษาไทยมาเขียนตามกำอู้เลยนะครับ เสียงออกมาได้เอาภาษาภาษาไทยสะกดเขียนไปงั้นนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับมันก็ มันก็มี ข้อจำกัดเหมือนกันนะครับเพราะว่า ในภาษาไทยระบบการผ่านเสียงในภาษาไทยกับภาษาล้านนามันบ่เหมือนกันนะครับอ่า มันผิดแผกกันไปนิดหน่อยนะครับ เพราะนั้นเสียงมันที่มันผิดไปก็คือเสียงโทกับเสียงโทพิเศษเนี่ยนะครับมา มัน มันต้องมีปัญหาแน่ๆนะครับอ่าเฮาผมจะ อ่า แปลไปแล้วก็อธิบายไปนะครับว่ามีปัญหาอย่างไรเราจะต้องแก้ไขอย่างไรนะครับอ่ามันมีอยู่ ประเภทชุดยอยักษ์ก็เหมือนกันนะครับอ่า เพราะว่าป้นบะหมี่ตัวย่ออย่างเงี้ยนะครับอ่า เขาก็ต้องดัดแปลงนะครับมาเอาดูเลยนะครับ มัด ข้อมือนะครับมัด อ่ามัดอ่าอันอันไหนมันมันตรงไปเขาก็เอาภาษาไทยเขียนนะครับมัด ข้อ อ่าข้อเสียงโทพิเศษอะไรไหมครับ อืม อันนี้ถ้าเป็นคนไทยเพื่อนอ่านนะครับเพื่อนอ่านว่าข้อนะครับ ข้ออ่ามันก็โทธรรมดานะครับอ่า ตัวตัวขอไข่เนี่ยโดนไม่โทไปนะอ่า เสียงโทปกตินะครับข้อนะครับอ่า ตัวขะนะครับอ่าโดนไม่โทไปในภาษาล้านนาข้อ เห็นไหมครับอ่ามันมันผิดกันนะข้อกับข้อมันมันคนละเสียงนะครับ เสียงโทกับโทพิเศษนะครับอ่าเห็นไหม เพราะนั้นถ้าเราบดัดแปลงนี่มันมี บ่มีทางเลยนะครับที่จะเขียนเอาภาษาไทยนี่เขียนตัวภาษาเสียงภาษาล้านนานั้นได้นะครับ เพราะว่า ในภาษาไทยเปิ้นบ่ได้กำหนด วรรณยุกต์โทพิเศษมาฮื้อนะครับ เพราะนั้นผมถึงเอาจุดนะครับประดับประดับไว้นะครับเพื่อให้รู้ไว้ว่าอ๋อเป็นสัญลักษณ์นะครับว่า ถ้ามีจุด กำใดที่มีจุดแล้วก็ประดับด้วยไม้โทเนี่ยนะครับเพื่ออ่านเป็นเสียงโทพิเศษนะครับ ข้อนะครับแม่นไหมครับถ้าถ้า ถ้าบ่มีจุดอ่านว่าข้อนะครับอ่าอ่า โทธรรมดานะครับโทปกตินะครับถ้ามีจุดอ่านข้ออ่าเห็นไหมครับแยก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 เสียงนะครับอ่า มือนะครับมืออ่ามือในภาษาไทยเปิ้นมีออ่างด้วยนะครับเราต้องใส่ออ่างนะครับ มัดข้อมือนะถือนะถือ ถือในภาษาไทยเปิ้นก็มีออ่างนะครับเราก็ใส่ไปนะครับถือเลิกนะครับเลิก อ่าเลิกในภาษาไทยเปิ้นก็เขียนอีนะครับเลิกนะครับ เขาก็เขียนตามภาษาไทยนะครับเลิกนะครับเลิก จูง อ่าจูง อ่าอันนี้มันจูงนะครับจูงอ่าในอ่านแบบภาษาไทยนะจูงจูงอ่า จูงใส่ไม้จัตวาครับเนี่ยนะครับอันนี้จักนะครับจักอ่าเราก็ต้องเอาจอจานเขียนนะครับ จักก็เสียงตีก็ไม่ตีนะครับอ่าจักจัก จูงจักลง ลงใต้นะครับอ่าเสียงใต้แล้วมันต้องต่อเต่านะครับอ่า เสียงตีอ่าก็ไม่ตีนะครับ เพราะว่าต่อเต่าจอจานนี่เป็นอักษรกลางนะครับในภาษาไทยนะครับอ่ากจดตดตบปอนะครับอ่า ผันได้คู่เสียงนะครับอ่า ด้วยนะครับด้วยเสียงโทพิเศษนะครับด้วยนะครับ อ่าถ้าบ่มีใส่อย่างภาษาคนไทยก็อ่านด้วยนะครับด้วยอ่า แต่ในภาษาล้านนานะครับตัวดะนะครับโดนไม่โท เอ่อไม่ขอจ้างไป ด้วยนะด้วยมันด้วยกับด้วยคนละเสียงนะครับอ่าเพราะฉะนั้นผมถึงเอาจุดประดับไว้นะอ๋อถ้ามีจุดอี คืออ่านด้วยตัวบนบนปุ้นนะครับอ่าเก้านะเก้านะครับเก้า อันนี้ก็เหมือนกันนะตัวอ่า ถ้าคนไทยเพื่อก็อ่านว่าเก้านะครับภาษาไทยคนไทยเพื่อก็อ่านว่าเก้านะครับ อ่าแต่ ในในกำละนาภาษาตัวกะโดน ไม่ขอจ้างไม่ไม่โทเนี่ยนะ เก้าเห็นไหมครับ เก้ากับเก้าเนี่ยมันมันคนละเสียงนะฮะเพราะฉะนั้นผมเอาจุดประดับไว้นะครับอ้าวอ่านเก้าตัวบนบนบนนะครับอ่า ยาม น่าใน ในชุดยอยักษ์เนี่ยนะครับอ่ะ ดังเดิมไปแล้วเพิ่นยืมตัวญะนะครับอ่ายอยักษ์เนี่ยนะมามาแทนตัวญะนะครับอ่า เพราะฉะนั้นตัวยอยักษ์โดดๆอี้ต้องอ่านว่ายอนะครับเป็นยอเสียงยอนะครับยามนะครับยามอ่า แต่ถ้าจะเป็นอยนี่ อ่านเป็นออกไปทางยอยักษ์ไทยก็คือ ยอยักษ์ไทยนะครับอยู่ยาอย่างอยากอะไรอย่างนั้นนะครับยามดีนะครับ ยามดีนะครับ ซักนะครับอ่าซัก อ่าอันนี้มันสักนะครับอ่ามันสัก ซัก สักยันนะครับยันยัน สักยันนะครับอ่า สักยันนะครับอ่าลายพุยนะครับ ขั้นข้ามนะมันอ่าในตัวนี้เปิ้นใจ ตัวกะละโฮงนะครับอ่า ไม่ใช่คลั่นคล้ามนะครับอ่าขั้นข้ามบอก ตัวกะละละโฮงอ่านเป็นตัวคอนะครับขั้นข้ามอ่ะได้ยินเสียงขั้นข้ามแล้วเขาก็บ่ต้องลั่นลิ้นนะครับ อ่าสะกดไปตามนั้นนะครับอ่าขั้นข้ามก็คือนี่แหละครับก็ขั้นข้ามนะครับว่า ว่าข้าม ดิหลีอ่าดิหลี อ่าดิหลีนะครับตัวนี้ดิหลีนะครับดิหลี ทำ ทำพิธีนะครับอ่าเห็นไหมทำพิธีเขาก็เขียนแบบไทยเลยนะครับพิธีนะครับอ่าทำกับแบบไทยเลยนะครับ ทำพิธีอ่า บน บนหลัง บนหลัง ฝา ฝาล่อง อ่าล่องเสียงโทพิเศษนะครับล่องเห็นไหม ถ้าถ้ามันมี อ่านปกติมันก็อ่านว่าล่องนะครับล่อง ฝาล่องนะฮะถ้าคนไทยมันอ่านนะครับเฮาหมอ บ่อ่านแล้วครับเอาจุดประดับไว้นะตามสไตล์ผมนะครับ เอาจุดประดับไว้ฮื้ออ่านล่องตัว อ่าตัวบนปุ่นปุ่นนะครับอ่าล่องนะครับ เป็นคนไทยฝรั่งมังค่าลูกที่ไหนมาก็จังนะครับ อ่า จะต้องอ่าน กำที่มีจุดนั่นนะครับประกอบไม่โทเนี่ยฮืออ่านล่องเสียงโทพิเศษนะครับอ่าตัวบนปุ่นปุ่นอ่าตามสำเนียงละนานะครับ เพราะนั้นไผ่จะมาจากไหนก็อ่านจะได้ตามสำเนียงละนานะครับอ่า ตึงนะครับ อ่าตึงก็ต่อเต่าแล้วครับตึงมีด อ่าตึงมีดตึง ตึงมุยอ่าตึงมีดตึงมุย อ่าเอา เอาซุยเอาซุย อ่าสะกดให้ได้นะครับคมคม อ่าอันนี้อ่านคมนะคมต้องอ่าเสียงโทพิเศษแล้วมาต้องนะครับ เสียงโทพิเศษนี่ต้องมีปัญหาเพราะผมภาษาไทยผมมีวรรณยุกต์มาฮื้อนะครับเพราะฉะนั้นไอ้มันก็ภาษาไทยก็อ่านว่าต้องธรรมดานะครับต้องต้องตาต้องใจ ถ้าเป็นสำเนียงล้านนา อ่าตอตะเนี่ยนะโดนไม้ขอจ้างเอาไว้ต้องอ่าอันนี้ต้องอ่าอันนั้นต้องเห็นไหมมันมาเต้ากันนะครับ มาเต้ากัน เพราะนั้นมันระบบการผ่านเสียงในภาษาล้านนากับภาษาไทยมันมันคนละระบบกันนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนก็เฮาไว้ต้อง ดัดแปลงนะครับก็ก็คือผมเนี่ยนะดัดแปลงนะครับ อ่าก็ เพื่อมันได้เสียงนะครับ ที่ อ่าตัดกันนะครับเพื่อตัดกันเลยนะครับอันนี้ต้อง ต้อง อันนี้ต้องอ่าเห็นไหมต้องอ่าอันนี้ต้องเห็นไหมต้อง อันนี้ต้องอ่าเห็นไหมอ่าเพราะนั้นไผ่มาก็ ถ้า อ่าน แบบฉบับของผมนี่ก็ควรรู้ไว้นะครับว่าผมเขียนอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้ ก็นะครับอ่า ก็แต่เวลาจริงๆแล้วก็ ต้องอ่านว่ากอนะครับอ่าเพราะว่า มันเป็นมรดกตกทอดมานะครับอืมเป็นเป็นภาษาวรรณกรรม ตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับพวกก็เขียนอย่างเอี้ยนะครับ แต่เวลาออกเสียงจะแจ้ออกเสียงกอนะครับอืมก็แค่ แค่ได้ยินเสียงแค่แล้วมันต้องคอควายเลยนะครับอืมไม่ใช่ต้องอ่าคอคนนะ ปุ๊ปองอืมได้ยินเสียงปุ๊ปองนะครับมันต้องปอปลาแล้วครับปุ๊นะครับอ่า ปุ๊เสียงตีนะครับอ่าเสียงตีก็ใช้ไม่ตีหรอกครับปุ๊นะครับ ปุ๊ปองนะครับปองก็ อ่าอันนี้ปองนะครับอ่า เล็กน้อยอ่าเล็กน้อยนะครับอ่าเล็กอ่าตัวนี้เล็กมันไงต้องมี อ่าไม่แต่คู่อ่ะหรือไอ้ไม่ซัดเนี่ยนะเห็นไหมเล็กนะครับอันนี้เหมือนกันนะเหมือนกันเอาปฏิรูปมาได้นะครับ เล็กน้อยนะครับน้อยน้อยเสียงตีมันมีปัญหานะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับลองเอาไปต่อแล้วครับ บทที่สิบสี่สิบห้าสิบหกเนี่ยสองบทก็จบแล้วนะครับแถมสองวันนะครับ อ่าบทที่สิบสี่นะครับ อ่า อ่าบทที่สิบสี่ได้มาแล้วนะครับ อ่าก็ ก็ ลองจ้อยดูนะครับว่ามันจะ ติดขัดตรงไหนเราก็จะเปลี่ยน ว่าว่าเราก็ เกลาไปตัวจ้อยไปตัวเกาไปตัวเปลี่ยนไปตัวนะครับเปลี่ยนบางทีเปลี่ยนคำนะครับ ปีใหม่ เมื อง เอียงมาเติงแล้ว พี่แก้วน้องแก้ว ขอเจิญเกียมตัวปีสง่า เปิ้นว่านากู อย่าเมามัวเดินทั่วม่วนเล่น ปูสังขาร เกยผ่านด่านเต้น สิบสามยืดเอ็นตอนเจ้า สิบสี่เลื่อนวันสุขสันต้องเต้า ตอนตีห้า ลอก้อยตีปิบโหง ที่กองไล่ซอย บะทบหีดหอยโบราณว่าอัน สังพอง เที่ยงคืนนับคืนอยู่หัน เข้าดาวลานก่อนจุดผุ อีปูสงสาย ปืนไฟมาจุ ดักยิงฆ่าหรือไลแสงบ้านเต็มฟ้า เสาะหาห้อมนาย จะมุดลงไป บอกอายุเจ้า แก่ไปแถมปี ดีอย่าเศร้า ผมงอกดอกเล้า เจ้าเฮย อย่ายอมเอา เขาเยาะหยอกเสยว่าบ่สมหน้าข่าวค้าไปแอวเล่นน้ำ เย็นช่ำเถิดนา สบายอุราผ่านมาเหือลุ่ม เรื่องโศกหมอง บ่ต้องกายกุม พอคนสูมมากลุน ฝรั่งไทยจีนเดินดินท่วมทุนขันน้ำอ่อยแป้ง หอมไทยพ่องขึ้นรถ หดสาดไปกาย ปืนน้ำเหนียวกายปุ้งใส่สาวน้อย เย็นน้ำแข็งว่าแหวงซอยลอย เหี่ยวซีดเป็นห้อยสั่นทึม เขาเล่นน้ำค้ำพักผ่ำไหลยืมหวานใส่หน้า กายคันพอแรงไว้ บ่ไหวสุขสารสาดปันละวัน กำเข่าผ้าแห้ง แอบหลีกลบยังสุกเหมือนแกง เต็มคุแกว่ง ทลาเส รถเครื่องเกือบลุม ลมขึ้นใจเว เลยปิกรถเม สบายเหียจ้อย เตปีสังขารนางงามอ่อนอ้อย บ่ได้ก้อยก็จังตึง มาถึงวันหนาวดาเข้าของเยอะ เยะกินท่าไปตานเสร็จสับเข้าวัด เฮ่งหัดจัดการ คนสายอานก่อเจดีย์สร้าง ห่วมบุญกุศล บันดลสมอ้าง โปดโป่งปล่อยวางจุสิ่งพร้อม กำอู้กำจา เปิ้นว่านบน้อมบอกควรอู้หยาบคายกล่าวกำแสวง สาบแจ้งมันหมาย จะวางไว้ตลอดปีเจ้า อาปะมงคล ส่งผลโศกเศร้า อย่าลิหลงเข้าณวันนี้ วันพญาวันสำคัญจองจีตันขันเข้า กวมง่ายฮือผู้ล่วงลับ ญาติคนตายหวังว่าสบายไปอยู่โลกนาง ลวดปากตุงกุ้งเจดีย์ทาง แป่งตะวาเกี่ยมไว้แล้ว ฟังเตดธรรมกำเก่ากาดแก้วขออย่าได้ พบพานตอนบ่ายหดน้ำ ดำหัวอาจารย์ครูบาจัดงานใหญ่โตบ่น้อย เจ้าละนาดู เป่งป้อย ตามหีดห้อยส่งน้ำพระ เอาไม้กำโพ สืบต่อวละ ศาสนาได้ ยาวเหมือนจะตาอายุ จุบอกคือคืนสืบต่อเดินพิธีพามขึ้น ข้าวต้มข้าวหนม ห่อจอกตื้น วืน ผ่านสองคืนกักไว้ แป้งควักสวย ต้องกล้วยมาใจ ไม้กะลัดข้างสองห้อยเครื่องควรเน้น ของเส้นใจสอยสุราหอมปอย บุหรี่และเมียง ดอกไม้ธูปเทียนเขียนใส่หมดเกียง ปาดวางเลี้ยง ในควัก มัด ข้อมือ ถือเลิกจูงจัก ลงตายด้วยเก้า ยามดีสักยันขันคาม ว่าคามดีลี ทำพิธี บนหลังฝ่าลอง ตึงมีตึงมุยเอาสุยคมตอง ก็แค่ปุปอง เล็กน้อย ครับเหลือแถมสองบทมันพวกเราจะต่อ อ่าแถมบทหนึ่งนะครับอ่า